อ่า
ฟังให้ดีนะคะทางปากนะคะอ่ะ
อ่ามองเห็นไหมมองเห็นอ่า
ดูปากเอ๋นะจ๊ะ
ดูปากนัชชาค่ะ
จะตั้งโต๊ะบูชาทิศไหนคะ
เออ
แล้วก็จำเป็นไหมนะคะที่ต้องมีองค์ไฉสิงเอี้ยะไว้
อ่า
อืม
บนโต๊ะด้วย
อ่านะครับการตั้งโต๊ะไหว้นะครับแน่นอนเราไหว้ไฉสิงเอี้ยะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่สิงเอียะค่ะ
ก็ต้องมีไฉสิงเอี้ยะถูกไหม
ต้องมีด้วย
อ่า
เออจะไปเอาองค์อื่นมาก็ไม่ใช่
จำเป็นอ๋อ ไม่
ไม่ไม่
งาน
ได้
แล้วจะไปหาท่านมาจากไหนอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าถามว่าทำไมต้องมีก่อนหนึ่งก็คือมีเพราะว่าเมื่อเวลาเราไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับองค์ไฉสิงเอี้ยะที่เรานำมาตั้งไหว้
ค่ะ
เราจะได้สามารถนำไปตั้งบูชาไว้ที่
ยิงได้นะ
ออฟฟิศของเราที่เก็บเงิน
ที่บ้าน
อื
อืม
อ่าหรืออะไรแบบนี้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน
ม ค่ะ
ก็เลยแนะนำว่าใครที่ยังไม่มีอาจจะไปบูชามาใหม่นะครับแล้วก็นำมาตั้งไว้บริเวณโต๊ะที่ไหว้เพื่อเป็น
อืม
อาจารย์
องค์ประธาน
แล้วถ้าเกิดมีอยู่แล้วเราไปบูชาองค์เล็กๆมาตั้งไว้ด้วยอีกได้ไหม
ก็ได้ถ้าถ้าจะมีเพิ่มถ้ามีที่นะฮะอาจจะคือถ้าใครที่มีดั้งเดิมอยู่แล้วก็องค์เดิมมาตั้งก็ได้ทิศในการไหว้เนี่ยแต่ละปีไม่เหมือนกันนะ
ได้
ค่ะ
ครับปีนี้เนี่ยตัวเราซึ่งเป็นคนไหว้นะครับจะต้องหันหน้าไปยังทิศตะวันตก
อ๋อ ค่ะ
จด
นะครับ
หันหน้า
ไว้นะคะ
ตัวเรานะฮะ
ไปทิศตะวันตก
หันหน้าไปยังทิศตะวันตกวันนี้เราจะมาลองจัดโต๊ะกันดูเพราะทุกทีเนี่ยรายการเราโผล่มาจัดมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับคนดูจะไม่
เออ
ตั้งโต๊ะ
เข้าใจนะครับโต๊ะเนี่ยหันไปทางทิศตะวันตกแต่ว่าของที่ไหว้นะครับก็จะมีส่วนมากเนี่ยจะแนะนำเป็นของที่เป็นอาหารเจ
ค่ะ
นะครับจะไม่มีของที่เป็น
ไม่มีเนื้อสัตว์นะ
เนื้อสัตว์เท่าไหร่จะเป็นพวกผลไม้อะไรแบบนี้หลายคนกังวลใจนะครับก็คือกระดาษเงินกระดาษทอง
อืม
เพราะไม่รู้ว่าเฮ้ย
อืม
แต่ละโอ้โหกระดาษเงินกระดาษทองมีเป็นสิบสิบอย่างในแบบจีนแต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีเป็นชุดอย่างเงี้ย
แบบสำเร็จมาแล้ว
สำเร็จ คือเขาจะเป็นชุดไฉสิงเอี้ยะเลยเป็น combo set มาเลย
อ๋อ
เขาจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แค่ไปหาชุดแบบนี้
อ๋อ
ค่ะ
มานะครับแต่พอมาปุ๊บเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยเอายืนเฉยๆดิแกะหน่อย
ตั้งไว้ตรงไหน
อ๋อแกะอ๋อค่ะค่ะ
เอา
อ่ะอ่ะอ่ะ
ให้แกะออกให้แกะออกต้องแกะออกใช่ไหมคะ
แกะออกต้องต้องแกะออกนะครับแกะออกปุ๊บเนี่ยมาให้มันเร็วๆหน่อย
แกะต้องแกะ ต้องแกะอ่าอ่า
เนี่ย
จาน
อ่า
จานค่ะ
นะฮะ คืออันที่จะให้หยิบอันแรกเนี่ย พอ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 
อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่ะ
ที่จะให้หยิบเนี่ยคือให้หยิบอันนี้อันเดียว
อ่า
อ้าว
อันที่สำคัญสุดในการไหว้เนี่ยเราจะมีกระดาษอันนี้นะครับเวลาท่านแกะออกมาเนี่ยกระดาษที่เขาเป็น
ค่ะค่ะ
กระดาษแดง
ลวดลายแบบนี้มันจะต้องกางออก
เขาพับ ใช่
ตรงกลางเหรออาจารย์
นะครับ
ต้องกลางต้องกลาง
ต้องกางออกนะครับเพื่อเอามาเป็นที่เวลาเราป
เป็นที่รอง
ูอ่าที่ปู
อ๋อเหรอ อ๋อมาอ่าช่วยค่ะเจอ
นะครับถึงบอก
แล้ว
จานสุดเอ๋
อ่าสุดแล้วนะครับสุดแล้วนะ
พอดี
ค่ะ
อ่า
เลยนะไงต่อ
เสร็จปุ๊บเนี่ย ไฉสิงเอี้ยะเนี่ยก็จะต้องตั้งเป็น องค์ประธานนะครับคราวนี้คำว่าทิศตะวันตกคือว่าเราอ่ะหันหน้าไปตะวันตกแสดงว่าไฉสิงเอี้ยะ
ทิศตะวันตก
อ๋อ
ก็ต้องหันหน้ามาทิศ
หาเราอ่า
นะครับเสร็จจากไฉสิงเอี้ยะปุ๊บนะครับก็จะมีกระถางธูปมาเนี่ยกระถางธูปวางนะครับ
อ่ะกระถางธูป แล้วก็
ก็จะมี
ดอกไม้ธูปเทียนไหมคะ
อ่าในในในถุงเวลาไหว้เนี่ย อันนี้เขาจะมีชื่อเรียกของเขานะครับคนจีนเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่ากิมฮวย
ค่ะ
อ่านะครับก็เป็นเหมือนแบบ
อืม
คล้ายๆ หมายมันมีความหมายถึงเรื่องของยศตำแหน่งนะครับการมียศมีตำแหน่งแบบ
ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ขุนนางเราจะเห็นว่าเวลาเขาไหว้เจ้าเขาจะมีอันเนี้ย
อ๋
ปักด้วยกระถาง
อ่
อ
ธูปด้วย
า ปักอยู่นะ
ค่ะ
อืม
ครับแล้วนี่เขาจะมีเนี่ยนะฮะ
อืม
คนจีนแท้
อันนี้เขาเป็นงานนะเขาเป็นงาน
เป็นเป็น
อ่าเป็นงาน
ไหว้ทุกปีหนิงไหว้ทุกปี
อ่ามีเทียนเทียนแดง แบบนี้นะครับ
เออ
ค่ะ
ปีใหม่แล้วเนี่ยต้องใช้ดอกไม้สดๆนะสี
อ่าเอาสองสองข้างใช่ไหมคะ
อ่าใจกลางสองข้างนี้
ต้องจำเป็นต้องสีเหลืองไหมคะ
สีเออจริงๆสีเหลืองสีแดง
สีแดงก็ได้สีส้มสีอะไรได้หมดขอให้เป็น
อ่านะครับ
สีมงคล
สีสันสดใส
อ่าให้เป็นสีมงคลแบบนี้เวลาเราไหว้เจ้าเนี่ยสิ่งที่อยู่อันดับแรกๆเนี่ยควรจะเป็นน้ำก่อนเหมือนเวลาเชิญแขกมาให้เป็นน้ำชา
เนาะ อ๋อน้ำชาต้องกี่แก้วคะ
อ่า อ่าก็จริงๆได้ทั้งสามและห้านะฮะเต็มๆที่ก็ห้าถ้วยก็ได้อ่า
เลขคี่เนาะ
อ่ะเอาสามแล้วกันโต๊ะเราแคบ
เอาเอาสามก่อนก็ได้อ่าสามก่อนนะฮะนี่นะครับแล้วก็วางไว้นะครับ
อืม และตามด้วย
ค่ะ
ตามพอน้ำชาปุ๊บก็จะเริ่มจากขนมหวาน
ขนมหวาน
อ่าขนมหวาน
เท่าไหร่คะ
นี่แหละเอามา โต๊ะเราเนี่ยก็สามถ้วยก่อนก็ได้ขนมส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นสาคูต้มแบบจีนนะใส่น้ำแดงลงไปนะ
เอาหน้า
ค่ะ
ครับแล้วนอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีพวกอ่าเจอาหารเจเขาเรียกเป็นอาหารเจไฉนะฮะคือ
วุ้นเส้น
อ๋อวุ้นเส้นเห็ดนะคะ
อาหารเจห้าอย่างนะเห็ด นะครับ
หอม
เห็ดหอมฟองเต้าหู้
เห็ดหอม
อืม
หน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หน่อไม้จีนนะฮะเจไฉก็เสียบมาวางแถวนี้ได้นะครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวหนูว่านี่ไว้
อ่า
และตามด้วย
รวมกัน
แล้วก็อีกเซตหนึ่งก็คือผลไม้นะฮะ
ด้านวางตรงนี้
ไม่ใช่เบาๆ
ขนาด
ตรงนี้
นะ
ตรงนี้ตรงนี้สิเร็วๆโอเค
อ่านะฮะ นะฮะ
จะวางให้มันกระฉับกระเฉงหน่อยสิ
อ่า
ลองยกดูเองนะเออเห็นไหม
เนี่ยก็เนี่ยจบแค่นี้เอง
แค่นี้ใช่ไหมคะ
อ่านะครับแล้วก็
แล้วก็กระดาษเงินกระดาษ
อันนี้คะ
กระดาษเงินกระดาษทองนะฮะซึ่งซึ่งกระดาษเงินกระดาษทองเวลาไหว้เจ้าสมัยก็จะเป็นอย่างเงี้ยสมัยก็จะเป็นแบบ
ทองก็มาวางไว้อีก อ่า
คู่ใช่ไหมคะ
เป็นถังเป็นคู่แล้วก็เป็นถังถังแบบเนี้ยเพราะ
คู่ ก็วางนี้
ค่ะ
ว่าถ้าเกิดเป็นเหมือนแบบทองคำแท่งอ่ะ
เฮ้ย เอาเอาถอยมาเอาถอยมา
บางที บางทีเขาไหว้บรรพบุรุษไง
สมุด
เดียว
อันนี้ไม่เกี่ยว
บัญชีกับกับกระเป๋าตังค์เอามาทำไมอ่ะ
เหรอ
นี่อันนี้อันนี้ถือว่าเป็นเคล็ดที่สำคัญอันหนึ่งนะเขาบอกว่า
จาน ค่ะ
เพื่อโชคลาภเงินทองเนี่ยนะครับในปีใหม่เนี่ยอะไรที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเก็บทรัพย์เก็บเงินเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราก็นำมาวางไว้อ่ากระเป๋าสตางค์ที่เก็บเงินนะครับนี่ไม่ใช่กระเป๋าสตางค์ธรรมดานะฮะ
อ๋อ อ่า โอ้ลงยันด้วย
อย่าอย่าใจดูว่าเป็นกระเป๋าสตางค์ที่มี
ของใครอ่ะ
ของ
ของใคร
ของทีมงานเรา
ของทีมงาน
ลงยันเอาไว้ด้วยนะ
ทีมงานเราเล่น
อ่า
ครับสมุดบัญชี
ของ
อ่าวางไว้
เราที่มีตังค์อยู่เท่าไหร่
เอ่อชื่อผู้ฝากนะคะนายทศพลศรีตุลานะคะมีเงินฝากอยู่
ห้าบาท
ยี่สิบ
บางคนเนี่ยก็เหมือนแบบอุปกรณ์ที่ ใช้ในการทำมาหากินอะไรเงี้ยนะก็สามารถนำมาไหว้เพื่อให้
ค่ะ
เออดีเนาะ
แบบการค้าขายดีในปีนี้
จาน
ค่ะ
อ่า
แม่หนูอ่ะเขาให้หนูเอาไอ้พวกน้ำหอมตลับแป้งอายไลเนอร์ลิปสติก
อ่า
ทำไม
มาวางไหว้ด้วย
เอ่ออันอันนั้นก็ได้นะเพราะว่าอย่างหญิงอาจจะอยู่ในแบบวงการบันเทิงนี้ก็ได้
อ๋อเหรอคะอ๋อ
อืม
นะครับก็คือของที่แบบเราใช้ในเรื่องของการทำมาหากินอ่าก็จะได้แบบทำให้เกิดโชคเกิดสิ่งที่ดีความ
ทำงานใช่ป่ะ
อ่ะตั้งหมดแล้วทีนี้
มั่งคั่งร่ำรวยในปีนี้ อ่า
เน้นๆอีกทีเลยอาจารย์ตั้งโต๊ะวันไหนเวลาอะไรใช้ธูปกี่ดอก
ค่ะ
อ่านะครับหนึ่งก็คือว่าไหว้วันที่สิบแปด
เน้นๆค่ะ
กุมภาพันธ์นะครับ
สิบแปดกุมภา
เวลาห้าทุ่มถึงตี
ห้าทุ่ม
ค่ะ
หนึ่งคือจริงๆเวลาอาจจะมีหลายตำรานะครับแต่ว่าแบบที่เป็นประเพณีนิยมก็คือห้า
ค่ะ
ห้าทุ่ม
ทุ่มถึงตีหนึ่งของวันที่สิบเก้านะครับหันหน้าตัวเราซึ่งเป็น
อืม ค่ะ
ตัวเรานะคะ
คนไหว้เนี่ยไปทางทิศตะวันตก
ทิศตะวันตก
ค่ะ
นะครับไฉซิงเอี๊ยะก็คือหันหน้าเข้าหาเรา
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ของไหว้ประมาณนี้นะครับธูปเนี่ยนิยมทั้งแบบสามดอกก็มีนะครับหรือบางบางบ้านก็จะเป็นห้าดอก
เป็นที่
ห้าดอกก็ได้
ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เราของไหว้ก็เน้น
อืม
สามกับห้า
สามกับห้าเหมือนกันเน้นเป็นผลไม้
แล้วไม่เน้นเนื้อสัตว์นะคะไม่มีเนื้อสัตว์
อ่าเป็นอาหารเจอะไรแบบนี้
กลางแจ้งไหมคะ
ก็ก็จริงๆก็ควรจะกลางแจ้งนะครับและที่สำคัญก็คือว่าพอสมมุติว่า
ค่ะ
เทียนเนี่ยมันจะมาจุดแล้วมันจะไม่หมดหรอกนะเทียนที่เหลือเนี่ยถ้าดับแล้วต้องดับแล้วนะฮะก็ให้เอาเก็บไปใส่ในตู้เซฟ
ค่ะ
เทียนเหรอ
อืมเทียนเหรอคะ
อ่า นะครับเพื่อให้เหมือนแบบโชคของไฉซิงเอี๊ยะเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านใน
โชคลาภ ของพวกเนี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะลาแล้วก็ให้กินกันในครอบครัว
ค่ะ ได้
อ่าก็เลยก็เลยก็นำมารับประทาน
ให้เป็นมงคล
อันนี้เราก็เอาไปปรุงอาหารได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ ใช่อาหารเจนี่ก็แบบเอาไปต้มเอาไปนึ่งไปผัดได้เลยนะครับ
อ๋
เพื่อ
ขนมหวาน
อ
ความสิริมงคลเนาะ
ก็ดี
อาจารย์แล้วคาถาคาถาเวลาจะหมดแล้วเลยอาจารย์
ใช่
โอ้มีไหมอ่ะ
เวลาของอาจารย์เหลือน้อยลงแล้ว
ไม่ใช่เวลาเหลือน้อยเวลาที่เราจะเตรียมไปไหว้กันนะก็จริงๆเวลาตั้งคือเป็นการตั้งจิตอธิษฐานถึงองค์
อ่า ค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ไฉซิงเอี๊ยะเท่านั้นเองว่าเออ
อ๋อไม่ได้มีคาถาอะไร
ไม่ได้ไม่ได้มีคาถาอะไรก็คือเหมือนแบบขอให้
ตัวถังเผงอาง
เป็นการ อ่าอะไรแบบนี้คือมันเป็นช่วงเวลาที่แนะนำเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เข้าสู่ วินาทีแรกช่วงโมงแรกของปีนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรานึกถึงแต่สิ่งดีๆความเป็น
อืม
อืม
สิริมงคลโชคลาภเงินทองนะครับให้ท่านเนี่ยมาประทานโชค
ค่ะ
ค่ะ
ให้กับคนในครอบครัวของเราครับ
อ่า
อย่างนี้เพราะว่าเราหันไปทางทิศตะวันตกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าพอเสร็จแล้วเราก็จะปักธูป
เฮงๆก็เอามาปักที่กระถางธูป
อ่ากระถาง
เฮงๆนะคะ
เลย
ขอให้ลูกโอ้ร่ำรวย
เฮงๆ
รวย
ร่ำรวย
ร่ำรวย
รวยเฮงเฮงเฮง
เงินทองไหลมาเท
ร่ำรวย
เฮงค่
มา
อ่
ะ
การงานเจริญรุ่งเรืองสาธุ
า
อ่
ค่ะ
นี
อ่าแล้ว
่
า
อย่าลืมนะพอเสร็จเรียบร้อยทานขนมอะไรองค์ไฉซิงเอี๊ยะที่ไหว้แล้วเอาไปตั้ง
เอาไปตั้งไว้ในโต๊ะบัญช
ไปตั้ง
โต๊ะบัญชีหลังตู้เซฟที่
บัญีชี
อ่า
เก็บเงินอะไรแบบนี้ได้หมดเลย
ได้หมดได้หมดที่เก็บเงินได้หมดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ได้หมดเลยครับอ่า
ถ้าหากว่าใครที่ฟังแล้วไม่ทันเข้าไปในแฟนเพจของรายการสมาคมเมียจ๋าเรามีรายละเอียดให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่
อืม
ดูย้อนหลังได้เลยนะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะได้เลย
อ่าค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ช้างมากๆนะคะที่มาบอกเคล็ดลับให้พวกเรานะคะขอบคุณนะคะขอบคุณ
อ่า อาจารย์ช้างขอบคุณค่ะ
อ่
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
า
ที่หน้าที่หน้ามีเรื่องอะไรมาบอกคะ
แน่นอนนะครับอาทิตย์หน้า
เดี๋ยวอาจารย์ช้าง
อะไรฮะ
อะไรสิงโตมาทำไม
สิงโตนำโชคไม่เคยได้ยินเหรอ
เกี่ยว แล้วเกี่ยวอะไรกับอาทิตย์หน้าเรา
ไม่จะถามว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยมีเรื่อง
อ่ะยังไงยังไง
หน้าเออ
อะไรจะมาบอก
อาทิตย์หน้าเตรียมเข้าสู่ตรุษจีนแล้วอ่าเคล็ดมงคลเคล็ดความเฮงในช่วงตรุษจีน
อ๋อ
อ่า
จะต้องเตรียมทำอย่างไรกันบ้างนะครับสัปดาห์หน้ามีมาฝากแน่นอนครับ
อาทิตย์หน้า อังคารหน้าบอกคุณผู้ชมเอ้
โอ
แล้ววันนี้ก็เตรียมนี่สิงโตจากคุณบอลเชิญยิ้ม
อ
โพลิพัทจัดให้
ห้องเรียนสำหรับเด็กเป็นไปได้ทุกที่ ไข่ไก่สดตรา ซี พี โอเมก้าซุปเปอร์